Hello Hello สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะจ๊ะที่แบบว่าช่วยกันดูคลิปนะคะ ทั้ง random แล้วก็ทั้ง Pick a Card ตอนนี้ คือมีความแซงแซงกันอยู่นะคะจันจะมาพยายามนะคะ ตอนนี้ งานแบบรุมมากจนจนแบบว่ามีคนมาช่วยแล้วก็เลยแบบเอ้ยเราได้กลับมาทำคอนเทนต์ได้บ้างนะคะ แล้วก็ จะพยายามทำทุกวันนะคะ สม่ำเสมอเลยนะ แล้วก็ช่วยกรุณาดูกันด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่งั้นพี่จะทำแต่ random แล้วก็บี้เชื่อว่าหลายคนอยากจะดู Pick a Deck Pick a Card นะคะ ดังนั้นช่วยกันดูให้มันเสมอกันนะคะ ตอนนี้คือมันมีบางคอนเทนต์ที่แบบว่า Pick a Deck ก็มีแซงมาบ้างแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจแหละโอ้ยกันฉันมาทำดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่มีใครดูก็ไม่ทำเหมือนเดิมก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ก็ช่วยๆกันดูหน่อยนะคะ ช่วยๆกันดูสักคลิปสองคลิปเนาะอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็การอ่านครั้งนี้เป็นการอ่านแบบ general reading หรือการอ่านทั่วไปจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะอย่าเพิ่งไปตัดสินใจเป็นดวงของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์อ้ายพูดเร็วมากเลยนะคะ แล้วใครนะคะที่อยาก ได้โปรสิบเดือนสิบนะคะ เป็นครั้งสุดท้ายแหละที่พี่จะแถมน้ำมันเสน่ห์เพราะหนึ่งคือขาดทุนนะคะ ไม่เคยแถม หนึ่งพัน บาทขนาดนี้มันเยอะมากนะคะ แถมเป็นของด้วยนะ ถ้าของหมดขออนุญาตเปลี่ยนเป็นการดูดวงนะคะ รีบๆมาจองเลยเนาะใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้นะคะ แถมฟรี หนึ่งพัน บาทเนาะ จะค้ากับดูดวง จะค้ากับสีผึ้งนะคะ หรือจะค้ากับ Pendulum ก็ได้นะคะ Pendulum ก็จะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ความรัก หรือว่าเรื่องของคุ้มครองภัย เรื่องของการงานการเงินนะคะ ก็เรามาดูกันได้นะว่ามันเป็นยังไงนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะ หลังจากหมดโปรนี้ถ้าใครที่แบบรอเงินเดือนออกหรืออะไรก็มาจองกันก่อนได้นะคะ ประมาณนี้นะ มาดูกันซิว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน สามกองใช่ไหมให้เลือก โอเคได้เลย อ่ะ หัวข้อของเรานะคะ ใน Pick a Deck หัวข้อ Pick a Deck อันนี้ หัวข้อ เขาหึงหวงเราบ้างไหม เออ เขามีความแบบ หึงหวงฉันบ้างไหม หรือว่าไม่เคยเลยนะคะ จะมีทั้งหมดสามกองให้เลือกนะคะ หนึ่ง น้อง Pendulum นะคะ สอง สีผึ้งนะคะ สีผึ้งมหาเศรษฐีเนาะ สามนะคะ มหาเศรษฐีเสน่ห์มนตราอ่ะ สาม ตั้งชื่อซะยาวก็คือไม่รู้เลย สามนะคะ น้ำมันเสน่ห์ของบีเองนะจ๊ะ เริ่มเลยนะคะ สามกองนะ เลือกเลยนะคะ เขามีหึงมีห่วงเราบ้างไหมนะ เริ่มเลยจ้า มาเริ่มกับกองที่หนึ่งนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานหน่อย ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ดูว่ามันตรงไหม ตอนนี้พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงต่อกันบ้าง ตอนนี้ อือฮึ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ตอนนี้เป็นยังไง จริงๆก็ดีนะคะ ก็ดีนะ มีในเรื่อง passion นะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะเคยมี สิบแปด บวกกันแล้วนะคะ แล้วก็ ค่อนข้างไปได้ด้วยดีเนาะ แต่ทีเนี้ยวี่รู้สึกว่ามันอาจจะมีการแบบ มันมีคนคนหนึ่งอะค่ะ อาจจะเปิด option explore option หรือว่ามีตัวเลือกเนาะ ก็คือถามว่าไปได้ดีไหม จริงๆความสัมพันธ์คุณไม่ได้แย่ มันน่าจะเป็นในช่วงเริ่มๆ หรือมันกำลังแบบ for fell in love แบบว่าอยู่ในช่วง promotion หรืออะไรอย่างเงี้ย แบบว่ากำลังแบบสวยงามกำลังดีเลย แต่ทีเนี้ยมันมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีตัวเลือกอยู่นะ ก็ไม่ได้แบบ หยุดที่คนคนนี้หรือว่าแบบคุยกับคนคนนี้แค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นไปได้ในเรื่องของมีการเกณฑ์เป็นต่างชาติ หรือว่ามีในเรื่องของระยะทางมาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะเจอกันปุ๊บปั๊บกระทันหัน บางคนเจอกันแป๊บเดียวมีเซ็กกันเลยนะคะ มันดึงดูดต่อกันมากๆ มันเป็นอะไรที่เจอกันปุบปับนะคะ แล้วก็คุณสองคนเนี่ยค่อนข้างดูดูเข้ากันได้นะคะ ดูมี attitude หรือว่ามี potential เขาเรียกว่าอะไรอะมีคุยกันรู้เรื่องอะค่ะ แล้วก็ดูดูดูเป็นคนที่แบบว่า ไปกันได้นะคะ ไปกันได้ในเรื่องของการคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เคมีมันได้กันนะคะ เคมีมันมันเข้ากันเนาะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงต่อ ระหว่างคุณกับเขา คุณและเขานะคะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่แรนดอม บี้ต้องตอบคำถามสิว่าเขาหึงหวงคุณบ้างไหม งงกับตัวเอง มาดูซิว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามีหึงหวงคุณบ้างไหม อะไรของฉัน นะคะ มีไหม มีหึงหวงไหม อืม จริงๆ เขาแอบส่องคุณอยู่ตลอดเลยนะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ หึงหวงไหม บี้ว่าหึง หึงเลยแหละ หึงจัดเลย แล้วก็ เขามีความคิดว่าคุณน่ะ ไม่น่าจะมีเขาแค่คนเดียวหรอก อะไรอย่างเงี้ย ในความคิดเขานะ เขารู้สึกว่าคุณแบบไม่น่าจะมีเขาแค่คนเดียว แต่ว่าด้วยความที่ตัวเขาเองอะค่ะ เป็นคนที่ explore option หมายถึงว่าตัวเขามีตัวเลือกด้วยอะค่ะ คือเหมือน เหมือนเขาไม่อยากให้คุณมาหึงคุณ เอ้ย <laughs> อะไรวะ เขาไม่อยากให้คุณไปหึงเขา ดังนั้นเขาก็เลยไม่แสดงออก เขาหึงคุณนะ หึงเลยแหละ หึงหวง นะคะ อยากจะแบบเก็บคุณเอาไว้ในตะกร้าล้างน้ำนะคะ แล้วก็โยนทิ้งไปเลย แบบไม่ให้ใครเจอ ไม่ให้ใครเห็นเลย แล้วก็กลัวว่าคุณจะไปมีเซ็กกับคนอื่น หรือกลัวว่าคุณจะแบบ เปิดโอกาสให้กับคนอื่นๆ เข้ามา เขาส่องคุณตลอดนะคะ เขาส่องคุณตลอด แต่วิมีความรู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์ของการที่ ไม่ทำอะไรอะแบบว่าเหมือนส่องแต่ไม่ทำอะไรทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเป็น feel อารมณ์แบบว่า เอ่อจะเรียกว่ายังไงดีอะ ไม่ทำอะไรแบบว่าไม่ไม่ไม่โวยวายอย่างเงี้ยค่ะไม่โวยวายไม่ ไม่แสดงออกให้เห็นว่าฉันหึงนะอะไรเงี้ยเผลอๆบางทีเขาอาจจะไม่เอา Facebook Instagram ของเขาเนี่ยมาส่องแต่เขาอาจจะแบบเอา ไอ จี ไก่ Facebook ไก่อะไรเงี้ยมาส่องก็ได้มาส่องคุณก็ได้นะคะอืมประมาณนี้ เขาหึงคุณนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แล้วบี้ใส่สร้อยกันเขาหึงคุณ เพียงแต่เขาจะไม่แสดงออกค่ะเพราะว่าเขากลัวว่าคุณเนี่ยจะไปหึงเขากลับนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะหึงหวงแบบรู้สึกยังไงอะ แค่ไหนหึงหวงแค่ไหนอะไรยังไง หึงแบบ เป็น feel อารมณ์แบบว่าผิดหวังอะค่ะผิดหวังในในในตัวของคุณที่แบบสมมุติว่ามีคนมาคอมเมนต์หรือว่ามีมีคนเหมือนคุณน่าจะเป็นอารมณ์ friendly ด้วยอะดูดูคุณน่าจะเป็นคนที่ดู popular แล้วก็ดูมีชื่อเสียงดูดูเป็นคนโสดที่ ฉลาดหรือว่าดูเป็นคนที่แบบมีจะมีคนเข้าหาอย่างเงี้ยส่วนมากตัวเขาเองอะมักจะไม่ค่อยแบบพยายามไม่ส่องนะแต่เขาก็ต้องอดใจไม่ได้ไปส่องอยู่ดีพอไปส่องเสร็จแล้วทำอะไรไม่ได้อะไรก็มานอยๆกับตัวเองแต่ว่า เขารู้สึกว่าบางทีเขาก็จะพยายามเข้าใจนะว่าแบบ ว่าว่าในในใน nature ของคุณว่าคุณเป็นคนที่อาจจะมีเพื่อนเยอะหรืออาจจะมีสังคมในแวดล้อมของคุณอะไรเงี้ยคือเขาก็พยายามแบบทำใจว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นงานเขานะเออเนี่ยมันเป็นสังคมของเขานะมันเป็น nature ของเขาที่เขาจะมีคนเข้าหาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่หึงแหละหึงหึงแบบเสียดายนะคะเสียดายแบบมีความแบบ มีความแบบว่า เออ แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะเออเขามีความรู้สึกถึงแบบ คุณน่าจะแซบกับเรื่องบนเตียงด้วยมั้งเขาก็กลัวนะคะกลัวเหมือนกันแต่เขารู้สึกเหมือนแบบ เออเขาก็คิดว่าตัวเขาแซบด้วยอะค่ะเออเขาก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่มีดีที่ที่น่าจะเอาเอาคุณอยู่ได้บ้างแหละอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะเขาก็เลย บี้ว่าเขาหึงแต่เก็บอาการนะคะเก็บอาการอยู่ข้างในนะจริงๆมากๆเลยแหละหมกมุ่นเข้าไปดูว่าคุณโพสอะไรนั่นนี่อยู่เสมอเลยค่ะ แต่ไม่ไม่ทำให้คุณรู้นะคะไม่ทำให้คุณรู้บี้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนการเล่น mind game ด้วยนะยิ่งเขาไม่ส่องคุณยิ่งเขาแบบเล่นตัวกับคุณอะคือเขาอยากจะเป็นคนที่ different อะต่างจากผู้อื่นนะคะคือเขารู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะ เขาจะเป็นคนที่แบบฉันจะไม่เข้าหาเธอหรอกอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเล่น mind game อะค่ะเหมือนประมาณว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งกับใครอีแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเขารู้สึกว่าเขาเขาก็มั่นหน้าเนาะมั่นหน้ามั่นโหนกมั่นอกมั่นใจนะคะว่าตัวเขาเองก็มีดีเขาก็รู้สึกว่าถ้าฉันไปตามแบบง้อเธอเดี๋ยวเธอจะได้ใจฉันไปตามหึงเธอเดี๋ยวเธอก็จะรู้สึกว่าแบบเออเนี่ย เออฉันชอบเธอละสิอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็มีฟอร์มในแบบของเขาอะนะคะถึงแม้ว่าเขาจะจิกหมอนนะคะหรือเขาจะอกแตกตายยังไงนะคะบี้เชื่อว่าคนคนนี้เขาจะไม่ไม่กรีดร้องนะคะไม่กรีดออกมานะถ้าเขาหึงคุณเขาจะไม่กรีดออกมานะคะเขาก็จะเก็บเอาไว้เงียบๆของเขาเนาะเพราะว่าตัวเขาเองมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะเป็นเหมือนคนทั่วไปอะคือเขาจะเขาจะเหมือนเอาเอาชนะด้วยการแบบ ด้วยความนิ่งด้วยความ cool ด้วยความที่คุณจะต้องมา treat เขามาปฏิบัติเขาเขาจะไม่เข้าหาคุณเขาจะไม่ยอมแบบให้คุณตายใจว่าแบบเหมือนเขาพอที่จะเห็นนะว่าคุณอ่ะเป็นคนแบบ popular หรือว่าคุณเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะแต่เขาจะเหมือนเอาใช้ความ cool ของเขาเนี่ยแหละเป็น จุดดึงความสนใจจากคุณอะไรประมาณนี้นะอืมดังนั้นกองนี้นะคะพี่สรุปเลยว่าเขา หึงหึงมากด้วยแต่ไม่แสดงออกเลยนะคะไม่แสดงออกเลยเนาะ เราดูลัคนาราศีนะคะอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง ราศีตุล พฤษภนะคะ เมถุน แล้วก็ มังกรค่ะตุลพฤษภเมถุนมังกรนะคะอ่ะไปกันต่อสำหรับกองที่สองเลยนะคะ มาต่อจ้ะแม่มาต่อกองที่สองนะคะกองน้อง สีผึ้งนะคะมหาเสน่ห์ของเรามาดูกันซิมาดูความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างคุณกับเขานะคะดูคำใบ้ว่ามันจะตรงไหม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะขอพลังงานไพ่หน่อยจ้า ความสัมพันธ์ตอนนี้หรอบี้ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆนะคะเป็นเป็นโอกาสครั้งใหม่ๆที่เข้ามาอาจจะอยู่ในช่วงจีบๆกันอยู่ หรือ มันขึ้นไพ่แต่งงานมันคืออะไรอะ่ะมีคนมีคนมีครอบครัวแล้วหรออาจจะเป็นมีโอกาสนะคะว่าอาจจะเป็นคนมีครอบครัวแล้วมาแอลคุณก็ได้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบอืม พี่รู้สึกมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนช่วงคุยคุยกันหรือว่าฉันก็ไม่รู้ระหว่างเราคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเราคืออะไรแต่แบบก็คุยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนมีกันและกันคุยบ้างไม่คุยบ้างว่างๆก็คุยว่างๆก็นัดเจอกันว่างๆก็กินข้าวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงเดทๆช่วงแบบ เอ่อไม่ได้ลงลึกในความสัมพันธ์ขนาดนั้นนะคะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ open relationship นะหมายความว่าอะไรความสัมพันธ์ที่แบบเป็น with benefit หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกันยังยังอยู่ในช่วงคุยคุยกันคือไม่มีสิทธิ์หึงหวงอะไรกันมากหรืออาจจะอยู่ในช่วงแบบ คบกันแหละแต่ว่าเป็นคนคบแบบ ไม่ไม่ได้ผูกมัดอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้นะคะหรือถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้วอ่ะบี้ว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนกันมานานแล้วแต่งงานกันนานแล้วจนรู้สึกว่าแบบว่าความรักมันไม่ได้หวานแหววอะไรแล้วหาหาความหวานจากความรักนี้คือยากมากอะไรประมาณนี้เหมือนต่างคนต่างอยู่อะค่ะประมาณนี้มันเหมือนความสัมพันธ์มันนิ่งๆมันแบบ ว่างก็เจอไม่ว่างก็ไม่เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเรื่อยๆอะค่ะมันแบบ มันทรงๆอะมันไม่มีอะไรหวือหวานะคะไปไปมาๆ อะไรประมาณเนี้ยนะอารมณ์ประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำถามกันนะคะว่าแล้วเขาหึงหวงเราไหมเนี่ย เขาหึงฉันไหม เขาหึงฉันหรือเปล่า หึงไหมเนี่ย หึงหรือเปล่า มากกว่าทุกความเสียใจ เขาไม่ค่อยนะคือคนคนนี้ถ้าต่อให้คุณมีกิ๊กเขาก็ไม่รู้อ่ะ มีมีความรู้สึกว่าเขาน่าจะแบบใส่ใจในในเรื่องของเขาอะนะคะแล้วก็ เอาจริงๆตัวคุณน่าจะเป็นคนหึงเขาซะมากกว่านะ <laughs> แล้วก็เหมือนบี้ว่าคนคนนี้เจ้าชู้ด้วยนะคะเขามีความแบบว่า เหมือนเขาเอาไม่ได้เอาเวลามานั่งคิดอะว่าแบบ ว่าคุณจะนอกใจเขาไหมหรือคุณอาจจะไปแสดงออกว่าแบบเออเนี่ยฉันไม่มีทางนอกใจเธอหรอกแบบทำให้เขารู้สึกว่าวางใจมากๆเลยแบบว่าคนคนนี้ไม่ไม่น่าจะนอกใจฉันหรอกอะไรประมาณเนี้ยคือพี่รู้สึกว่าเขาเหมือนเอาเวลาไปใส่ใจในเรื่องของของตัวเองนะเอาเวลาที่เขามาหึงหวงคุณอะคือเอาเวลาไปแบบหากิ๊กดีกว่าคือนางอะน่าจะไม่ได้ น่าจะเคยเจ้าชู้น่าจะนางน่าจะเจ้าชู้เลยแหละนะคะ ก่อนที่ <laughs> จะถามว่าเขาหึงคนไหมคุณน่ะหึงเขามากแล้วก็ เขาก็น่าจะไม่ได้แบบว่าเขาน่าจะซุกซนด้วยนะคะแล้วบี้ก็ว่าเขาคงไม่ได้มาเอาเวลามาใส่ใจที่จะมาคอยจับผิดคุณหรอกเพราะว่าคือจริงๆแล้วโดยธรรมชาตินิสัยเขาก็ไม่ชอบคนแบบจับผิดอยู่แล้วซึ่งดังนั้นเขาก็จะไม่ทำนะแล้วก็แต่คนคนนี้มีอย่างหนึ่งที่บี้รู้สึกคือ เขาไม่หึงนะเขาไม่หึงไม่หวงนะคุณมีกิ๊กเขาก็จับไม่ได้หรอกเพราะว่าอีนี่แบบมัวแต่สนใจเรื่องของตัวเองแต่ถ้าวันหนึ่งเขาจับได้เขาเลิกเลยนะคะบี้เตือนไว้เลย นางจะมีความแบบเห็นแก่ตัวนิดนึงอะถ้าพูดตรงๆเลยนะแบบว่ากูทำได้คนอื่นทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือ เขาเขาอะนอกใจได้แต่คุณทำไม่ได้เขาจะไม่ยอมเขาจะศักดิ์ศรีเยอะเลยนะเรื่องเนี้ย บทบางทีนะถ้าเขาเห็นอาการแบบสมมติว่าเขาเห็นว่าคุณอะ คือเขาจะไม่หึงถ้าเกิดเขาไม่เห็นว่าคุณอยู่กับใครหรือเขาไม่เห็นพฤติกรรมที่มันสุ่มเสี่ยงต่อความหึงหวงสมมติว่าถ้าเขาไปเห็นคุณเดินกับใครอะไรเงี้ยอันเนี้ยเขาอาจจะหึงแล้วเป็นคนหึงมากหึงแรงนะคะอาจจะลุยเลยแหละแล้วก็ อาจจะไปถามตรงๆเลยเนี่ยเอ้ามากับใครอะไรยังไงแบบเอาจริงเลยนะคะถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าคนคนนั้นคือกิ๊กของคุณบี้ว่าเขาจะไม่ยอมและเขาจะเลิกเขาจะเป็นคนที่รักศักดิ์ศรีเขามากเลย ถ้าใครนอกใจเขาเขาจะไม่ยอมแต่ตัวเองทำได้ไหมทำได้นะคะคนประเภทนี้นะคะคือตัวเองทำได้แต่คนอื่นทำไม่ได้นะคะประมาณนี้นะบี้รู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้ไปทำอะไรที่มันแบบ ที่มันน่าหึงอ่ะเขาจะไม่หึงแต่ถ้าเขาหึงคือเขาหึงแรงเลยและเขาจะสืบให้ได้ด้วยว่าไอ้คนคนนั้นอ่ะมันใครแล้วมาอะไรกับกับกับคนของเขาถ้าเกิดว่าเขาคิดถ้าเขารู้แล้วเขาจับได้ว่าคุณเป็นกิ๊กกันบอกเลยว่าเขาจะไม่ยอมนะคะเขาอาจจะให้โอกาสก็ได้นะแต่พี่มีความรู้สึกว่าระวังในเรื่องของการโมโหร้ายการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะไม่ไม่คุณก็ชู้เนี่ยแหละที่จะโดนนะคะบางทีแบบอาจจะโดนชกโดนแบบไม่ยอมคือคนมันศักดิ์ศรีมันเยอะอะไรประมาณนี้เขาอาจจะให้โอกาสคุณก็ได้แต่ว่าการให้โอกาสครั้งนี้มันจะต้องแลกมาด้วยการแบบ ตายกันไปข้างนึงก่อนอะแล้วพี่มีความรู้สึกว่า เขาจะไม่ยอมจริงๆนะคะเขาจะไม่ยอมแบบ เสียศักดิ์ศรีนะประมาณนี้ก็คือสรุปง่ายคือถ้าหึงก็คือหึงแรงนะคะแล้วก็ถ้าปกติจะไม่ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ไม่ค่อยหึงแต่ถ้ารู้ปุ๊บเนี่ย ก็จะแรงกว่าชาวบ้านเขาแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ถึงขั้นเลิกกันได้เลยหรือว่า ไม่ใครก็ใครก็ตายไปข้างนึงอะค่ะไม่ชู้ก็คุณเนี่ยก็ตายไปข้างหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีกันบ้างนะคะลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง มีลัคนาราศีมังกรนะคะตุลพฤษภแล้วก็เมถุนนะคะมังกรตุลพฤษภเมถุนค่ะ มาไปกันต่อนะคะสำหรับชาวกองที่สามนะคะถ้าตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกบีด้วยนะคะ มาต่อนะจ๊ะกองที่สามจ้ากองที่สามเหรอจ๊ะก็คือกองนี้เลย กองน้ำมันเสน่ห์นะคะเรามาดูความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอดีตนะคะ พลังงานมันเป็นยังไงบ้างนะมาเช็คว่ามันตรงไหม พลังงาน มันตรงไหม ความรักความสัมพันธ์ในอดีต คุณเป็นเพื่อนนะคะคุณเป็นเพื่อนกัน คุณเป็นเพื่อนกัน อืม <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพื่อนจริงๆมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ เออก็คือนะอย่างนั้นแหละ friend with นะคะ friend with นึกถึงเพลงไอ้เนี่ยเส้นบางๆอ่ะลองไปฟังดู แค่เส้นบางๆที่ฉันอะไรไม่รู้ช่วงนี้คือร้องเพลงไม่ได้เลยอ่ะ ไม่ได้เรียนร้องเพลงคือไม่ได้เลย ไปฟังเอานะชื่อเพลงว่าเส้นบางๆนะคะใครอยากที่ดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปนะจ๊ะ คือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยบอกเลยนะจ๊ะว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ กล้าวก้าวข้ามผ่านเส้นบางๆนี้ไปไม่ได้จริงๆนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า เอ่อยากนะคะที่จะไปต่อแบบว่ามันเหมือนแบบ มันเป็นได้แค่เพื่อนตอนนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าน่าจะเคยมีเซ็กกันในบางเคสนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่รอการพัฒนาหรือว่ามีคำถามระหว่างสองฝ่ายว่า เราสองคนเนี่ยมันจะพัฒนากันไปได้มากกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของต่างชาติต่างประเทศด้วยนะคะ มีการแบบ อยู่ไกลนะคะ หรือว่ามีการใช้ภาษาที่มันต่างกันนะคะ ดูเหมือนมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ยากอะค่ะ ที่ที่มันจะไปต่อหรือว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึงเนาะประมาณนี้ ถ้าใช่นะคะ ไปต่อได้เลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไม่ได้ แต่มันก็จบได้ยากอยู่พอสมควรนะ มาดูซิแล้วเขาคนนี้หึงคุณไหม แต่ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก มี sex appeal มาก แบบ ใครเห็นก็ต้องอยากแบบ เย่เย่ยูยูคุณ ใครเห็นก็ต้องมีอารมณ์ทางเพศ <laughs> แรงมาก เขาคิดว่า เขาหึงคุณไหมคะ เขามีความรู้สึก เขามีความรู้สึก ไม่รู้ว่าเขาสับสน ไม่รู้ว่าเขาหึงไหม แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมีคนคุยเยอะมาก แล้วคุณมีเซ็ก เป็นคนที่มี sex appeal มีแรงขับเคลื่อนทางเพศแบบจัดเลยอะ ถ้าคุณได้เดินออกจากท้องถนน หรือว่าคุณได้คุยพูดคุยกับใครอะ คนคนนั้นจะต้องรู้สึก อยากเคลมคุณ แล้วก็อยากหลงรักคุณ แล้วก็เขารู้สึกว่าบี้ไม่รู้ว่าคุณทำงานอะไรนะ แต่ว่าหน้าที่การงานของคุณเนี่ยมันทำให้คุณได้พบเจอพบปะผู้คนเยอะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะมีส่วนหนึ่งด้วยที่เขาแบบไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าไปไปกับคุณไม่รอดแน่ๆเลย อาจจะด้วยเรื่องของ เรื่องของการงานของคุณนะมันอาจจะอาจจะเป็น public หรือเปล่า แบบคุณอาจจะเป็นคนอินฟลูเอนเซอร์หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ในสื่อโซเชียล คุณอาจจะเป็นคนที่มี เอฟ ซี คุณอาจจะเป็นคนที่แบบพบปะผู้คนเจอผู้คนเยอะนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย เหมือนงานของบี้อย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบว่าเป็นงานที่คุยกับคนเยอะอะไรเงี้ย คือมันจะต้องแบบเจอผู้คนมากมายแล้วเขารู้สึกว่าโอ้โห เขาเหนื่อยอะแบบเหนื่อยกับการที่แบบว่าจะมาระแวงอะไรเงี้ย บี้รู้สึกว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่หึงแต่เป็นคนเงียบๆนะคะ เป็นคนมีมาดของตัวเอง แล้วก็คือเขารู้สึกว่าแบบ เขาเขาไม่อยากชอบคุณเลยอะเพราะว่าคุณเป็นคนน่าจะเป็นคนทำงานเก่ง แล้วก็ดูในเรื่องของหน้าที่การงานของคุณนี่แหละมันทำให้คุณได้เจอผู้คนเยอะแยะแบบแค่คิดก็ปวดหัว อย่าอย่าว่าแต่หึงมึงเลยในชีวิตจริงอะคือแค่คิดก็ปวดหัวแล้ว เข้าใจ feel ปะแค่จินตนาการว่าแบบเออนี่ยังไม่ใช่แฟนกูนะ ถ้าเป็นแฟนนี่คือกูจะหึงขนาดไหนเลยอะคือคุณทำอะไรอะเป็นแบบอยู่ในผับหรอ เป็นดีเจหรอ หรือว่าเป็น host หรือว่าเป็นอะไร คือมันทำไมมันแบบ มันเจอคนเยอะอะไรขนาดนั้นน่ะ เขามีความรู้สึกว่าเขาส่องโซเชียลคุณอยู่ตลอดนะคะ เขารู้สึกว่าในโซเชียลของคุณอาจจะแบบมีหนุ่มๆ มีสาวๆมาคอมเมนต์หรืออะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ อืม เขารู้สึกว่าคนเข้าหาคุณเยอะนะ แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าความรู้สึกนี้มันคือการหึงหวงหรือเปล่านะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวดูซิว่าสรุปสรุปหึงไหมเอาจริง ไม่รู้สึกว่าคนคนนี้กลัวคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาเอาคุณไม่อยู่แน่ๆ คุณเคยเจอ คุณเคยเจอคนที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตของคุณไหม อย่างเช่นคนที่คุณจะรู้สึกว่าคุณจะไม่เป็นแฟนกับคนนี้เด็ดขาดอะบี้เคยเป็นนะ แบบว่าบี้รู้สึกว่า ด้วยหน้าที่การงานเขาอย่างเงี้ย บางคนส่วนมากนะ คนที่จะโดนตัดสินนะ ก็คือคนที่เป็นนักร้องกลางคืน หรือว่าคนที่ทำงานกลางคืนนะคะ ที่เขาจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรับในหน้าที่การงานของเธอไม่ได้ งานของเธอเนี่ยมันเจอคนเยอะมากเกินไป มันทำให้ฉันมีความรู้สึกว่าแบบหวาดระแวงนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าแบบ ไม่เอาดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนแบบว่าเลือกที่จะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมดีกว่า คุณเคยเป็นไหมเวลาที่คบกับใครแล้วเลือกเรื่องหน้าที่การงานรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน handle ไม่ได้ฉันเป็นคนขี้หึงนะอะไรเงี้ย ฉันไม่สามารถที่จะแบบ ปล่อยตัวปล่อยใจให้เขามี เอฟ ซี ได้อะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นไหมพี่ว่ามันจะเป็น feel อารมณ์นี้นะคะ เขาหึงคุณไหม เขาปล่อยคุณอิสระนะบี้ว่าเขาไม่ไม่เคยแบบมาคุมพฤติกรรมแบบ ไม่คุมพฤติกรรมอีสันดานนี่ใน TikTok อะ <laughs> เคยเห็นใน TikTok บ้าที่มันเป็นมีมแบบช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยอะไรเงี้ย คือเขาไม่ไม่ไม่แบบ เขาปล่อยคุณอะอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ เขา เขาห้ามคุณไม่ได้ด้วยพี่มีความรู้สึกว่าคุณแบบ คุณอาจจะ travel บ่อยหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นงานของคุณอาจจะเป็นงานที่เดินทางบ่อยหรือเปล่าก็ได้นะ ต้องเจอผู้คนเยอะอะไรเงี้ย เขารู้แค่ว่าคุณมีเสน่ห์มาก มาก มากมาก มาก แบบและดังอะน่าจะเป็นคนชายนี่มากๆอะ เขาหึงไหมหรอ บี้ว่าเขามีมีหึงแต่มันเหมือนเก็บเก็บอาการน่ะ เก็บอาการข้างในมันเป็น feel อารมณ์แบบ ไม่รู้สิ มันมีความสงสัยอะมันมีความแบบคนอย่างคุณเนี่ยนะจะไม่มีใครเข้ามาหรือแบบ มันมีความเหมือนแบบ มันเป็นความหึงอะไรของมันวะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน หึงยังไงของมึงก่อน มันหึงนะ แต่มันก็มีความรู้สึกว่า เจ็ดดาบอะ เจ็ดดาบสามใบเลย เขาคิดว่าคุณเป็นคนกะล่อนเหรอ เขาส่องคุณหนักมากเลยนะ ส่องแบบส่อง แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบมันหมายถึงการโกหก อืม มันดูอ่านยากจังเลยอะบี้รู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่า อะไรประมาณนั้นน่ะ เขามีความรู้สึกว่า มันเป็น feel แบบ ไม่รู้อะมันเป็น feel เหมือนอยากปล่อยให้คุณเป็นอิสระนะ คือมันไม่ใช่ คือคนปกติแล้วหึงมันจะต้องแสดงออกว่าแบบเออฉันหึงนะอะไรเงี้ย แต่อันนี้พี่รู้สึกว่า เขาเข้าใจใน natural ของคุณน่ะว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน คุณจะต้องมีคนเข้าหาคุณอยู่แล้ว แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าเขาหึงหวงคุณไปอ่ะ เขาก็ห้ามคุณไม่ได้อยู่ดี เพราะเขารู้สึกว่าคุณ ไม่รู้เขาไปจับทางคุณได้ยังไง ว่าคุณเป็นคนที่แบบรักอิสระมาก แล้วถ้าคุณจะโกหกใครอ่ะมันเนียนมากจนแบบเขารู้สึกว่า หึงไปก็เหนื่อยเปล่าๆคนแบบเนี้ย <laughs> แล้วถามว่าเขาหึงไหมใช่เขาส่องคุณตลอดนะคะ แล้วเขาก็มีความแบบได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่า เอ๊ะคนนั้นคุณคุยด้วยหรือเปล่า คนนี้คุณคุยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คือบี้รู้สึกว่าเหมือนเขาแบบไม่แสดงออกอะเหมือนเอาไปคิดในใจเฉยๆอะค่ะ ว่าคนคนนี้คือกิ๊กคุณไหมคนคนนี้แบบใช่แฟนไหมอะไรแบบเนี้ย แต่ แต่เขาก็ปล่อยคุณอิสระอะไม่รู้สิมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ชอบคนจู้จี้จุกจิกหรือเปล่าแบบ ถ้ายิ่งไปจู้จี้จุกจิกก็ยิ่งทำให้คุณ ยิ่งไปจากเขาหรือเปล่าบี้ไม่แน่ใจทำไมเหตุผลอะไรที่เขาปล่อย ให้ให้เราเป็นอิสระคะอันนี้อยากถาม อืมเพราะเขารู้สึกว่าเขาอยาก เขารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาหึงไหมเขาหึงนะแต่ลึกๆเขารู้สึกว่าคุณคือคู่เขาแหละ แล้วลึกๆคือเขารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาจัดการความรู้สึกของตัวเขาเองอะค่ะ คือบางคนน่ะหึงหวงใช่ไหม แล้วเลือกที่จะระบายออกมา เลือกที่จะไปด่าแฟน เลือกที่จะไปตามจิกอย่างเงี้ย แต่ตัวเขาอะพอเขามีอารมณ์หึงเข้ามา เขาจะจัดการความรู้สึกของเขาเองอะค่ะ ให้มันจบที่ตัวเขา และเขามีความเชื่อมั่นอยู่ลึกๆว่าคุณอะคือคู่ของเขา ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่อยากแบบ ให้มัน toxic อะค่ะ อยากอยากคุยกันแต่เรื่องแบบมีความสุขเรื่อง happy อะไรอย่างเงี้ย อืมถามว่าเขาเครียดไหมเขาเขาเครียดนะ แล้วเขาเก็บไปเครียดเลยแหละไอ้เรื่องคนที่เข้ามาเรื่องเสน่ห์ของคุณนะคะ และเขาก็คิดว่าคุณไม่น่าจะมีเขาแค่คนเดียวหรอก แต่ว่าเขาไม่อยากให้มันเป็น toxic อะค่ะ เขาเหมือนแบบเก็บไปเครียดคนเดียวนะ คนคนนี้เป็นคนเครียดเงียบ เป็นคนเก็บกด เป็นคนที่แบบว่าให้มันจบที่ความรู้สึกของเขาเถอะอะไรเงี้ย เหมือนเขาจัดการความรู้สึกของเขาเอง เขาจะไม่แสดงออกมาในเรื่องหึงหวงเนาะ สรุปง่ายๆคือเขาหึงแล้วเขาก็เครียดมาก แต่ว่าเขาจะจัดการความรู้สึกของตัวเขาเอง แล้วเขารู้สึกว่าหึงไปก็เท่านั้นแหละ คนอย่างคุณเนี่ยมีคนเข้าหาเยอะอยู่แล้ว คือหึงไปก็เหนื่อยเปล่าๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ ถ้าตรงไม่ตรงยังไงก็บอกบี้ด้วยนะคะ เฮ้ยเหนื่อยวะ <laughs> เหนื่อย เหนื่อยที่เต็งพูดมากนี่แหละ อ่ะมาดูลัคนาราศีนะคะ อะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้บ้าง มีลัคนาราศีกรกฎนะคะ ลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีพฤษภนะคะ พิจิก เมถุน มังกร เยอะมากเลยนะ พิจิกนะคะ มิถุน มังกร พฤษภ ตุล แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้เลย หรือว่าโปร สองแถมหนึ่งนะคะ ก็แอดไลน์มาได้เลย แล้วไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย